นี่โง่ไม่พอยังกายน้อย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมหมาป่านะครับ
เมื่อกำลังพูดกับใครอยู่
ยืนยัน เอาด้วย Google แล้วกัน อันนี้คือเราไม่ได้ใช้ iPhone นะ เราใช้รุ่น vivo นี่ไง รหัสเก่า ปิดเสียงเกมแป๊บนึง เลเวลเท่าเดิม โว้ แล้วที่แต่งกายมันอยู่ตรงไหนอะลืม
แล้วก็มันมีภาษาไทยด้วยใช่ไหม
นี่ไงเราใส่หูฟังเอาไว้ เราขอเปลี่ยนทรงผมแป๊บนึงแต่งนี้ละ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะเนี่ย
เป็นหัวแปซิฟิก
เราขอไม่ใส่แว่นแล้วกัน เรามีแค่หน้าตานี้หน้าตาเดียว ส่วนชุดเนี่ย ไม่มีสักอัน ปากก็ไม่มี หน้ากากก็ไม่มีนะจ๊ะ โลงศพเหรอ ไม่มีจ้ะ ไอเทมไม่อ่ะ เฮ้ย มีการอัปเกรดด้วยเหรอ งั้นเราขอเป็น นาเมคาโตดือเคมิกาโซดือเคมิกาโซ เราก็อยากได้ชุดแต่เราขี้เกียจดูโฆษณา เราเป็นไทย เราเป็นคนไทย
ก็ไทยหมดแล้วเล่นที่อังกฤษก็เล่นที่อังกฤษเนี่ยนะ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
กดผิด ใช่
ไม่ทันแล้วเออไม่ทัน
เล่นที่ไทยชี เล่นทันที อันนี้คือเรา มาเล่นที่ไทยแล้วนะ
ใช่ที่
ฮะ มีคนใส่ชุดประหลาดด้วย มาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็นตัวอะไร ฮะ ผู้มีร่าง คือใครอ่ะ ผู้มีร่างคือตัว อะไรอ่ะ ตกลง
เมื่อสู้คุณเป็นไทยแล้วก็จะมีไทย
ดี คนนี้เป็นคนดีนะทุกคน
ใช่ใช่น่าจะใช่ ว่าไม่คือ
ว้าย มีคนหนึ่งโดนแล้ว คือเราจะเช็คได้ถึง1 คน7บทอะไร เราพิมพ์บอกเพื่อนกันว่าเราโอ๊ย ไม่มีที่พิมพ์ไทย มือถือมันก็จะเป็นแบบนี้แหละโอ๊ย เครียดแล้วเนี่ย
ไปไป
เดี๋ยวเราพิมพ์เลยแล้วกันนะ ผู้ มี ร่าง อันนี้คือเราพิมพ์บอกเพื่อนไปเพื่อที่เพื่อนอ่ะจะได้ไว้ใจ มีคนนึงแต่งตัวเป็นน้องปาง คือเราสามารถเช็คได้คนหนึ่งนะ เช็คได้คนหนึ่งต่อวัน อ้าวมันเป็นหรือเปล่าเนี่ยเลขที่15เนี่ย อะไรอ้าวนี่หมาป่าเหรอ มาลุ้นกันเราดีไหม
คือมันเป็นใครคือ
อ๋อผู้มีร่าง ก็คือน้องก็ไม่รู้ข้อมูลเกมหรอก ไม่ได้เล่นมาหลายปีเนาะ คืนที่2มาลุ้นกันว่าใครจะตาย
ถ้ามี future จะหา
<laughs> อย่าพูดแบบนั้นอย่าพูดแบบนั้น
ใช่ไหมถ้ามี future ก็จะหานะ ไอ้นั่นเป็นใครไอ้ตัวผิวดำ
อ๋อเป็นพวกควบคุมหมาป่านั่นแหละหมาป่า
มาป่าไม่ใช่ทำร้ายเขาเหรอ
ไม่มีใครตาย ไม่มีใครตาย
หรือเปล่าไม่ต้องรอเวลาหมดดิ
ว้าย ตายห่าคนแรกเลย
<laughs>
มาลุ้นกันว่าเพื่อ
เอ้าถามทำไมวะ
โอเคทุกคน คือเราไม่สามารถพิมพ์บอกคนอื่นได้ มีมาลุ้นกัน ลองพิมพ์ดิขึ้นไหม
ไม่ได้
เราไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเราเป็นวิญญาณไงทุกคนจะไม่เห็นข้อความ14 ฆ่า 11อะ แต่เรา5นะ
เออ11มาตายเนี่ย11ตาย
9 ฆ่า 5อ๋อโอเค ฮะ
9
9 ฆ่า 5นี่เหรอ
6 7 8 9
เฮ้ย คือเราสังเกตได้นะว่ามันมีหูหมาป่าตรงเนี้ยหมาป่าด้วย โอเค วิธีแรกเรามันก็แบบจะกดออกแล้วก็กดเข้าใหม่ <laughs> เออเจ็บ
เป็นดาราดังขนาดนั้นเลยเหรอฮะก๊อปมาจากพี่เต้ยมาหรือเปล่าพี่เก้ฮะก๊อปจากพี่เต้ยมาใช่ไหม
3 2 1
เป็นสารเตี้ย
ฮะ คือตัวอะไรวะ
สารเตี้ยในระหว่างคุณสามารถยิงหรือเปิดเผยผู้เล่น อื่นด้วยการกระทำทั้งสอง
อ๋อ เราสามารถเปิดเผยได้
นะดูก่อนว่ามีใครใครเป็นใครใครเป็นใคร
ฮะ อ้าวเขาออกทำไมอ่ะ
เออ ออก
คือเราสามารถยิงได้ใช่ไหม
คืนที่หนึ่งยังไม่ต้องทำอะไร ในตอนนี้เป็นอะไร
กลับไปนอนต่อ
กับนอนต่อ
อ้าว คนหนึ่งนอนอยู่ นอน
เบื่อไม่มีใครตายโอเคไม่มีใครตาย
อะไรอ่ะแล้วเราต้องเล่นยังไงอ่ะตื่นมาแล้วเงียเลย ฮะ
จุดจุดจุด
ไหลตามน้ำไปก่อน จุดจุดจุดเหมือนกัน ฟ้าหมดอะไร
ทั้งหมดอะไร เกมนี้มันต้องมีอะไรนี่เดี๋ยวนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วนกหวีดมันเอาไว้สามารถทำอะไรได้อ่ะ
ไม่รู้
มันมีแต่พวกสายเติมอ่ะดูเราดิ
ไม่รู้มันเป็น Among Us
สายฟรีซะงั้นเหรอ หรือเปล่าวะ ใจเย็นครับว่าไปใจเย็นครับ เราให้ดอกไม้ใครไม่ได้นะเพราะว่าเรามีแค่0ดอกไม้
ยังไม่มีดอกไม้สักกระดอกเลย
จิตีบท ใครสืบ ตื่นมาแล้วมันแข็งเลยใครแข็ง คือเราต้องดูจากเงาหรือเปล่า
10 <laughs> เย้คนเลือก10คนไหนวะ
ฮะ9 9เลือก10ไง เฮ้ย
เอ้าทำไมใครเลือก10 เนี่ย
น้องเลือก พิมพ์ข้อความไม่ได้ เรา โอ๊ยพี่เผลอพิมพ์จุด
เรา
เราคนดี
อย่างนี้ดี
อย่าโหวตเรา
<laughs> เป็น10เลย
อย่าโหวตเราเราคนดี นั่น ไอ้ก้าวเป็นชัวร์
Watch เนี่ย Watch ผู้ทรงสาร ไม่ยิงก้าวครับ นี่แน่
นั่นไงว่าแล้ว ฮะคือเราตายไปคือเราจะยิงใครคือเราจะยิงได้เหรอ
อะไรไม่รู้
ไม่ได้เล่นเกมนี้มาหลายปีอะ
ไม่รู้เรื่อง
นักสืบตายห่าตายเหวไปแล้ว
นักสืบ
10เมื่อ ได้ยิงนะเออว่ะปืนก็มีเอาไว้ทำไมไม่เปิด9และ10
ไม่รู้
เราไม่ได้เล่น
ไม่รู้
มา5 ปีแล้ว เราไม่ได้เล่นมา5 ปีแล้ว ผมล่า11ฮะ เฮ้ย
ล่า13
อ๋อ
อ๋อ13ไอเนี่ยเหรอเออ13นี่เลยเป็นผู้หญิง
ฮะมันเป็นผู้ชายเหรอ
เป็นผู้หญิง ใช่เหรอ13เรา เดาออก งั้นโหวต13เลยยายะ
เอ้ยอย่า ชุบ10มาเลย
เออใครเป็นหมอชุบ10สิ
อย่าชุบ10มันเป็นหมาป่า ชุบ10
เดี๋ยวนะ future เลขที่10ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
เป็นคนเลขที่เท่าไหร่ดูก่อน
เลขที่10เลขที่10สงสัย
เลขถึงชอบสลับเลขจากเลข9เลข10และเลข10เลข9อะไร
คือพี่น้องสับสนไปหมดเลยอ่ะมีคนบอก13
เฮ้ยเป็นหมอโหวตหน่อยเฮ้ย4ทน เงา
ดูให้ดี ดีดีให้ดู
พิมพ์ผิดเอ้ยอย่าโหวต 13
ใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเราไม่ให้ดู ดูให้ดีดีดีให้ดูใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราไม่ให้ดูโอ๊ย
ใครพูดได้หรือว่าแม่งโคตรเทพ ใครจะเป็นลายต่อไป
คือการ
10นะ ทำหน้านี้ว่าต้องมีอะไรไม่ดีแน่ๆเลย
เอา 2 ชุบ10ผู้สงสารชุบ10โอ้ thank you หลาย เรา 8
ไอ้ผู้สงสารนี่ยังไม่ตายใช่ไหม
ฮะ
ผู้สงสารนี่คือยังไม่ตายใช่ไหม
ยังไม่ตายอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้ผู้สงสารรูปร่างเป็น
นี่ 8
อ๋อเป็นหมาป่าที่ ไม่ฆ่าคนเหรอ
มีสัตว์น้อยสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
อ๋อนั่นสัตว์เลี้ยงอ๋อ
ชุบ 10เดี๋ยวเราดูก่อนว่า มีหมอไหม
เออ
เฮ้ยมีหมอมีหมอมีหมอ
หมอหนึ่งคนและยังไม่เสียด้วย
มีหมอมีหมอ หมาไม่ฟังเรางงน่ะ
เฮ้ยเขาชุบแล้วเขาชุบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยรอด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 
เราขอยิงหน่อยนะ เราควรยิงใครอ่ะ
รู้ไหมเฮ้ย
เรายิง13ก่อน
แน่ใจว่ายิงคนนี้ เบื่อ
อ้าวเป็นหมีเหรอ
What the fuck เลขที่ 8เลขที่8สงสัยคุณ
ขอโทษ ขอโทษ เรายิงผิด
ยิงล่าทำไม
ยิงผิด
ท้อแท้งง
ขอโทษเรายิงผิด
อีกไม่นานนะเขาจะอุบชากาละอุบชากา
ขอโทษเรายิงผิด
ไล่ให้ future ออกไปจากที่นี่ เริ่ม3 4 6ที่11
10เปิดเริ่ม 3.4.6 ฮะ346เป็นเหรอ โอเคหวยกัน
ใครเลือกใครกันแน่
เราควรโหวตใครดีอะ
เลือก
เอา3แล้วกัน กดไม่ติด เอา2อ้าว2เยอะกว่า ทำไม2เยอะกว่า อะไรอ่ะ กูสาบ
สาบแช่ง
ใครสาบแช่ง ไม่มีใครโหวตเราเลย <laughs> ฮะ มนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป้า อีป้า
มนุษย์หมาป่านี้เป็นไอ้พวกฆ่าคนไหม
ไม่รู้เหมือนกันอะ
อ้าวใช่แล้ว
ตายหาแน่นอนเลยเหรอ ยังไม่ต้องทำอะไรตอนนี้กลับไปนอนก่อน
เราสามารถยิงปืนใส่คนอื่นได้
ไปนอนต่อ แต่เรายิงได้
เจ้าดูได้ใครตายบ้างเนี่ย
มี13 7 9 15 6
ไม่ดูว่าไอ้ตรงนั้นนะบทการแสดงอ่ะ เออนั่นแหละตรงนั้นแหละเนี่ยดูด้วยมีใครตายบ้างมีใครรอดอยู่หรือเปล่า
มีนักสืบ
เฮ้ยดูก่อนใครถูกฆ่า
ใคร โอ้ ลองเอากระใจหายไปหมดเลย
ข้าพเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ หมอสามารถช่วยชีวิตใคร
เฮ้ย เตียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เปิดเผยเหรอ คุณทำการที่จะเปิดเผย
เปิดเผย ฮะ อะไรอ่ะ
เป็นพวกอะไรอ่ะดูดิไอ้รูปภาพนี้คือพวกอะไร เป็นอะไรนายพรานอ๋อนายพราน
ในพานในพานในพานตอนนี้คือเราเปิดเผยแล้วนะ สองเป็นนายพราน สองเป็น นายพราน สองเป็นนายพราน ตอนนี้คือเราบอกเพื่อนไปแล้วนะ คือเราใช้ของอะไรไม่ได้อีกเลยอ่ะ ใช้ของอะไรไม่ได้อีกเลย
ใช้ของอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่คือเราใช้ได้แค่รอบเดียว โหดสี่เลย โอ้โห4 4 4 4 4 4ทั้งนั้นน่ะ
ลากไปสิ
1 4 8 11 12ไม่มีหมายเลขเรา เผยตัวตน โหวตใครกันนะฮะ14 10ไม่บอกเลยเราล่ะ10ไม่บอก เราเลขเราล่ะ ฮะ เอ้า10คือตัวเราไง
ไม่ใช่ไง งงเลย
มันบอกว่า10ไม่บอกเราเลยล่ะ เราไง10มาลุ้นกันว่าใครจะตายไม่ใช่เรานะขอร้องไม่ใช่เหอะ น้องคิดว่าหมาป่ามันต้องฆ่านายพรานก่อนแน่ หรือไม่ก็น้องอ่ะ
อ้าว
หมาป่าหมาป่า ใครตายอ่ะ
ไม่มีใครตาย
ไม่มีใครตาย เรา10เรา10วันที่5เตรียมประชุม13เลขเยอะเพราะใช้บูส
เป็นเลขที่ เลขที่13เขาบอกเป็นเลขที่ที่คนไทยไม่ค่อยชอบกัน
เหรอ
เพราะว่ามันมีมาจากเลข4ลองเขียนแล้วลองกลับดูดิ จะคล้ายๆเลข13เลย
โอเคก็ได้1ไม่หมา1บทไล่ ฮะ เราใช้นกหวีดไปแล้วนะ เราเอานกหวีดเป่าคืนมาไม่ได้อะ เพลิงฮะ หาเพลิงก่อนเอา ถึงเวลาโหวตแล้ว ลองโหวต1ไหม
เสร็จจ้า
อย่าโหวตละ ไม่มีใครโหวตเรา เอาเลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยน ต้องการ4โหวตฮะ แล้วเราจะรอดไหมอ่ะแล้วมันมีหมาป่ากี่ตัว อ้าวนักวางเพลิง มาลุ้นกันว่าตาต่อไปว่าใครจะตาย
อะไรนักวางเพลิงฆ่าคนได้นะ ฟิวนักวางเพลิงฆ่าคนได้
ฮะ ฆ่าได้มั้ง คืนที่6ไม่ต้องทำอะไรนอน ไปนอนต่อ อย่างนี้น่ามานอนต่อเลยเนาะสู โอเค ยังไม่มีใครตายนะทุกคน อ้าว หม
หมอตายแล้ว
อตายห่า สวยแล้วฮะ11 XD 11ไม่11หรือไม่ก็12หรือไม่ก็13ไม่ก็14แล้วก็2แล้วก็8หรอ สับสนไปหมดแล้วสับสนไป หมดแล้ว 10ไม่บอกเลขเราด้วยนะ10ผู้น่าสงสาร ผู้ สงสาร คนที่ ถูก ใส่ร้าย พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด เอาส่งข้อความไม่ได้ ชิบหายแล้วอ๋อเนี่ยส่งแล้ว ฮะมันโหวต8เหรอ นั่นไงวะเลยหมาป้า ชิบแล้ว มาลุ้นกันว่า เราจะตุยไหม มาลุ้นกันว่าใครจะตาย หรือว่า8เป็นวะ ยังไม่รู้เลยเนี่ย อ้าว เฮ้ยเด็กเหรอ
เป็นเด็กน้อยสุดน่าสงสาร
เด็กมีบทบาทเป็นอะไรวะ เด็กขี้โวยวาย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมชุบ3อย่าชุบ 3 3เป็น
เออ ครับ
มน6มนุษย์หมาป่า
โอเคเกมหมดแล้ว
อุ้ย12 12หรือว่า14ดีวะ12ไหม12ไหม มันไม่ใช่
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น โอ้
ใครโหวตเราอะ เอ้ยอย่าโหวตเรา อย่าโหวตแล้วเดี๋ยวตายห่างกันหมด
เอาทุกคนก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าไอ้นี่เป็น เอาสิเอาไอ้นี่หมาป่าแน่นอน
หมาป่าแน่นอน
ไอ้ 12นี่อะไรเนี่ย
ขอก่อนจบ
ขอจะเข้า
บ๊ายบายอ่ะ
อ้าว
เอาเปลี่ยนซะงั้น
เอาทั้งคู่เลย
อ้าว
หมาป่าอ้าวไอ้นั่นเป็นไอ้นั่นไม่ใช่เหรอฮาโล
เย้
ในที่สุดเราก็ชนะ เฮ้ยเราเล่นด้วยเราเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
รอดแล้ว ฮะ
เล่นด้วย
โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวรอพี่ไทยแป๊บนึงนะ
เป็นชื่อพี่ไทยชื่ออะไรดีไอ้จอดี้
อ้าว จอดี้อีกแล้วเหรอเกือบทุกเกมแล้วนะ
เขาจะแต่งตัวเป็นจอดี้
แต่ว่ามันใช้เวลานานนะ
จอดี้เป็นไงวะเดี๋ยวเราใน Google เดี๋ยวจอดี้เดี๋ยวรอเขาก่อนรอเขาก่อน
โอเค ระหว่างรอเรากดซีซัวมูซัวไปก่อน
ไม่ระวังไม่ระวังโอเค
รับ
ออกจากเกมแน่นอน
ยกเลิก อุ้ยไม่ได้ พัชชา ได้ ฮะ ซื้อเหรอไม่ได้ ไม่ได้เอ้ยกดออกดิเออ
โอเคได้แล้วชื่อจอดี้ เอาเขาคิดว่าคงไม่มีใครใช้ชื่อนี้หรอกมั้ง
มี
ระวังดิ
ดวงตาโอ้โหใช้ เรามีแค่2ดอกไม้เองอ่ะ
ออกเข้าใหม่
เราคิดว่าเราขอซื้อชุดดีกว่า
I come from
หาชุดราคา
อัศวิน อัศวิน เฮ้ยนี่ไงเวลาหมาป่ากัดจะได้กัดไม่เข้า
เออ
อัศวิน
ทุย
เวลาขวดก็จะขวดไม่เข้าอย่างเงี้ย <laughs> ชุดมาชุดอัศวินเกาะเหล็ก
เราคิดว่าเราขอเก็บตังค์เอาไว้ดีกว่าอุ้ยแบนเอ้ยไม่ใช่ดิ ทุกคน เดี๋ยวต่อ EP 2นะทุกคน